ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้มีนกลับบ้านนะ ไม่มีอะไรแม่ มีนคิดถึงเฉยๆ มีนกลับไปคนเดียว เราเจอกันนะแม่
มาเรามาเริ่มประชุมกันเลยดีกว่า
บอสคะวาระการประชุมวันนี้ค่ะ
ครับ เออคุณพีรศักดิ์งานที่ผ่านมาลูกค้าชมเข้ามามากเลยนะ ว่าคุณทำงานได้ดี มีความรับผิดชอบต่อตัวเองต่อส่วนรวม เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยทำอะไรคุณไม่ได้เลยโบนัสปลายปีนี้ผมจะพิจารณาให้
ดีใจไหม ขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับ
คุณดะ งานของคุณน่ะทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณน่ะมาสาย คุณควรจะมีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากกว่านี้ นะครับคุณจำปาดะ สำหรับการประชุมวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับแยกย้ายกันไปทำงานได้ครับ คุณเชอรินครับเดี๋ยวบ่ายนี้คุณไปกับผมด้วยนะครับมีนัดลูกค้าใหม่
ค่ะบอส
Sunday morning rain is falling.
อี เอ้า
ไอ้ด้าสบายดีเปล่า
สบายดี
ไม่ได้เจอกันนานว่ะ
เออดิ
ทำงานอยู่ไหนตอนนี้
ทำงานที่เดิมเงินเดือนเท่าเดิม โอ้โหเนี่ย
วันนี้อยากนั่งคุยด้วยนะแต่ ธุระจริงก็ซื้อเค้กให้ลูกค้า
เอาหาลูกค้า
เออแม่งธุระเยอะทีนี้เอาไว้ว่าวันนี้ดีกว่าวันนี้เราไปกินที่บ้านกัน
เฮ้ยจัดไป
เดี๋ยวจัดไปเตรียมที่ไว้รอเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วไม่คิดจะแนะนำให้รู้จักหน่อยเหรอ
เฮ้ยลืมแนะนำเลยเหรอเพื่อน
เออ
นี่เชอรี่เพื่อนร่วมงาน
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ค่ะ
<laughs> เอาเว้ยวันนี้รีบว่ะ
เฮ้ย
ต้องไปซื้อของให้ลูกค้าจริงๆเดี๋ยววันนี้ยังไงก็ชวนเขาไปสนุกกับเราด้วยนะ
ได้เลย เชอรี่วันนี้ไปด้วยกันนะ
ได้ดิ
เจอกันที่บ้านนะครับ โอเคเฮ้ยไปก่อนเว้ยวันนี้รีบ
เจอกันเจอกัน
This is how we fucking party.
ด่า แกไม่น่ารีบออกจากห้องประชุมเลยอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรวะลี่
ก็นางเชอรินกับบอสสิ กอดกันในห้องประชุมอ่ะ
เวอร์ไป
แกฉันไม่ได้เมาส์ฉันเห็นมากระตาเรื่องจริง
ไม่จริงหรอก
เขาออกไปหาลูกค้ากันทั้งบ่ายเลย ไม่รู้ไปไหนกันต่อ
เฮ้ยไม่ต้องไปสนใจหรอกเอาชน เฮ้ยไอ้ดิโดนเว้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยดี อืม
อ้าว ตื่นแล้วเหรอครับ ว่าแต่ เรื่องเมื่อคืนที่คุณเล่าอะ น่าสนใจมากเลยนะ เอาไว้ว่างๆคุณช่วยมาเล่าให้ผมฟังอีกแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปทำงานละ แล้วเจอกันโอกาสหน้านะครับ
Darkness is all I see. Come on, let your bones with me. Driving through on Sunday morning.
เรื่องที่ให้ไปจัดการเป็นไงบ้างคุณเชอริน
เออได้เป็นโรงแรมนี้ค่ะบอสก็โรงแรมนี้นะคะเป็นโรงแรมห้าดาวแล้วก็จะมีห้องสูทแล้วก็มีห้องฮันนีมูนค่ะแล้วก็บรรยากาศนี่ก็จะติดชายทะเลค่ะบอส
ในผมขอดูหน่อย
Paint a picture with my hands. Back and forth we sway like branches in a storm.
ตอนนี้พี่ยังไม่ว่างอ่ะมีน ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ
That may be all I need.
สวัสดีครับคุณเชอรี่
ว่าไงเหรอคะคุณที
อ่าผมให้เด็กสองขวัญสุดพิเศษไปให้คุณแล้วนะครับ
Only you can make all this world seem right.
คุณเชอรี่ครับ นี่ของขวัญจากคุณทีครับ
Only you can make the darkness bright.
เพื่อตอบแทนเรื่องของบอสคุณในวันนั้น
รู้สึกว่าคุณจะอยากรู้เรื่องของบอสฉันเป็นพิเศษนะ ถ้างั้นคุณดูนี่ ฉันมีเด็ดกว่านั้นอีก
มีน เดี๋ยวนี้พี่มีเวลาให้หนูเหมือนก่อนเลยเนาะ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะปรับปรุงตัวใหม่ มีนหิวหรือยัง พี่หิวแล้ว กินกันนะ เดี๋ยวพี่ขอตัวแป๊บนึงนะ
ฮัลโหลที
เออว่าไงครับมีน
ทีว่างอยู่หรือเปล่าตอนนี้อ่ะ
อ๋อว่างอยู่ครับสะดวกมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวมีนเข้าไปหานะ
ได้เลยจ้าเข้ามาเลยครับ
เข้ามาก่อนครับ นะเดี๋ยวคุณนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ มีนไม่เป็นไรใจเย็นนะ คุณอยู่กับผมแล้ว นะครับ ผมพอใจเรื่องทุกอย่างของคุณดี
ทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้อะที
โอ้ ใจเย็นใจเย็นนะเอาว่าเดี๋ยวผมหาอะไรเย็นมาให้คุณทานก่อนดีกว่าเนาะ รอเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อ่ะมีน น้ำส้มครับ ใจเย็นก่อนนะมีน นะครับตอนนี้มีนอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ มีนอยู่กับทีแล้วไม่เป็นไรนะครับมีอะไรก็มาพูดคุยกันก็ได้ไม่เป็นไรครับโอ้โหคนดี นะฮะ ใจเย็นใจเย็น อ่ะดื่มอะไรเย็นก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมีขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวผมพาไปไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตรงไปประตูอยู่ซ้ายมือนะครับ มีนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยนะ เออใจเย็นนะโอ้โห ผมอยู่ข้างๆมีนได้เสมอนะครับ มีอะไรก็ โทรมาหรือว่าปรึกษาผมได้ เออเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผม คุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง อ่ะฮัลโหล เออตอนนี้ไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวติดธุระอยู่ไงเดี๋ยวโทรกลับไป นะครับอ่าโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็นกินน้ำส้มให้สบายใจก่อนมา ชื่นใจไหมล่ะ เออดีขึ้นนะ
ที่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ทำไมทีทำแบบนี้ความเชื่อใจที่เรามีให้ทีมันหายไปไหนหมด
ก็เพราะมีนน่ะโง่อยู่แบบนี้ไงความเชื่อจงเชื่อใจอะไรมันไม่มีหรอกไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือสามีตัวดีของคุณน่ะเคยรู้บ้างไหมทุกวันเนี้ยไอ้ตอนเนี้ยเขาไปไหนกับใครแต่เลขาเมียน้อยของเขาไง
แล้วรู้ได้ยังไง
โธ่ เพื่อนผมมาทำงานอยู่กับไอ้สามีตัวดีกับไอ้เมียน้อยใหม่ของเขา ใครเห็นก็ว่าจองโรงแรมป่านนี้คุณนอนสวีทด้วยกันหวานฉ่ำแหมได้กันไปสองสามทีแล้วมั้งแล้วคุณน่ะมัวแต่จมอยู่ในบ้านแล้วไงไม่รู้เรื่องอะไรโง่ดักดานอยู่ได้
ที่อย่ามาพูดแบบนี้กับมีนนะ
ทำไมผมจะพูดแบบนี้ไม่ได้
ก็เพราะผู้ชายเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดไง เลว
Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating. And I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes and thank God we're together. I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss.
มีน ฟังผมก่อนได้ไหม ผมอยากจะขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะ คือทุกอย่างมันมีเหตุผล สิ่งที่ผมทำไปอ่ะ เพราะผมรักคุณมานานแล้ว ผมอยากจะขอโอกาส เดี๋ยวผมขอสัญญาว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วมีน ให้โอกาสผมเถอะนะ
ทีเราขอบคุณนะสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา แต่ทีเข้าใจเราไหมเรื่องเมื่อคืนอ่ะมันทำให้ความเชื่อใจที่เรามีให้ทีอ่ะมันหายไปหมดเลย ความเป็นเพื่อนอ่ะเรายังมีได้นะทีแต่มันจะไม่เหมือนเดิม เราขอตัวนะ
โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้
ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้มีนกลับบ้านนะ ไม่มีอะไรแม่ มีนคิดถึงเฉยๆ มีนกลับไปคนเดียว เราเจอกันนะแม่
เก็บกระเป๋าจะไปไหนเหรอ
มีนจะกลับไปอยู่บ้านกับแม่ตั้งสองสามวัน
เอ้า กลับบ้าน แล้วฮันนีมูนรอบสองของเราล่ะ
ฮันนีมูนรอบสองอะไร
พี่ไม่ลืมหรอกนะวันครบรอบแต่งงานของเราอ่ะ กระเป๋าก็เก็บแล้ว
Letting go of every single dream.
ไปเที่ยวกันเถอะ
I lay each one down at your feet. Every moment of my one
แล้วงานล่ะ
หมดแล้ว
ประชุม
หมดแล้ว
นัดกินข้าวกับลูกค้า
ไม่กินน่ะ
ตีกอล์ฟ
ไม่ตีหรอก
แล้วเรื่องเลขาล่ะ
หนูเข้าใจผิดไปเอง
พี่ให้เขาไปจัดการที่พักฮันนีมูนของเราไง เชื่อใจพี่เถอะ ถึงเวลาพี่จะมีน้อยแต่หัวใจพี่เต็มร้อยนะครับ
ไปเถอะไปเที่ยวกันเนาะ
When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. Truth is, you know what tomorrow brings. There's not a day ahead you have not seen. So in all things, be my life and breath. I want what you want, Lord, and nothing less. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers, as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. I will trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my firm foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I'll go you've not already said. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I
ขอโทษ cut หนึ่ง take หนึ่ง
ปาร์ตี้ cut สาม take ห้า ปาร์ตี้ cut สาม take สิบปาร์ตี้ cut สาม take สิบเก้า
trust, I will trust in you.
เดี๋ยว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 
I will trust in you.